Good morning ค่ะ เช้านี้เต้ยลาเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อไปที่จังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้อยู่ศรีสะเกษนะคะ ตอนเฮ็ดผมว่ายากแล้ว ตอนถอดก็ยากคือกันนะคะ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนก็ต้อง เขาเรียกว่าเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้นะคะ จากที่ทำอะไรไม่เป็นเลย แอมก็มาทำเป็นอยู่ที่นี่ ต้องยอมรับว่า วิชาเอาตัวรอดนี่ เรามาอยู่ที่นี่นี่เราได้แบบเต็มๆเลยนะคะ เพราะทุกอย่างเราต้องช่วยเหลือตัวเอง บางคนบอกว่าถ้าวันไหนที่อ๋อมแอ๋มไม่มีช่างมาแต่งหน้าให้ แล้วใครแต่งให้ อ๋อมแอ๋มแต่งเองค่ะ ปกติฤดูกาลแรกๆก็จะมีน้องเจเล่มา แต่ว่าตอนนี้ก็คือแต่งเองนะคะ แต่งเองทำผมเอง เฮ็ดทุกมื้อมันก็เริ่ม มันก็เริ่มรู้ มันก็เริ่มเก่งขึ้นเนาะค่ะ เหมือนเราได้ฝึกไปในตัวนะคะ สางผมก่อนนะคะทุกคน อืม นี่แหละค่ะ ชีวิตหมอลำก็จะเป็นแบบนี้ เราต้องอยู่กับเขาให้ได้ และต้องอยู่ให้เขาอย่างมีความสุข ถอดชุดเลยจ้า เปลี่ยนชุด
โล
เสื้อพี่ เอาเสื้อพี่มาเลย
สุดยอดแดงจางปางท่าตาเฮ้ยฮัลโหล
หนูเอาเสื้อพี่มา เสื้อพี่สีครีม
โอ้มาจากเมียงราศีสุดยอด
บ่เอาบ่ถุงน่องยังวะ
จักรยานจากเพื่อนโหล
เอาบ่
เก็บไปไว้หลัง
เออ เธอต้องเก็บไปไว้หลังก่อน
ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ
พยาบาลประกาศแล้วค่ะ
อนุโมทนากับทางคณะสาวหน่อยเพชรบ้านแพงอีกเทื่อนึงนะครับโอ้น้องอุ๋งอิ๋งนี่งามแห้งนะครับเมื่อกี้นี่เขาไปใจกับผู้ใหญ่ป่าผู้ใหญ่อภิญญาอยู่หลังห้างแต่พ่อปัญญาเขามาพอดีได้ไปถ่ายรูปสอบภาพ
อืมต่างหูพี่หายไปไหนเนาะ
เพื่อนไปถ่ายกับพ่อโจอนุโมทนาครับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อน้องลาหางเคียงกับมิตรภูงามๆเออซอยเก็บขยะอีกแล้วรับศาสตร์เด้อเก็บสอบไปนั่นละแล้วสิให้เดี๋ยวภาษาไปตาก
หรือว่าอยู่ตรงนี้ อืมตรงนี้ <laughs> แจ้งจังปังค่ะ
งามนะครับไปถือว่าที่หนึ่งทุกอ่าทุกงวดเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีหน้าสิจ้างมาใหม่สิแจกเขาหาเจ้าของนะครับถือว่าที่หนึ่งเด้ท่านบ่ถือกับ
ปีหน้าจะจ้างไหมว่าซั่นเพิ่นว่าผู้ใหญ่บ้าน
ปัญญา อ่านะครับเห็นใจผู้นำผู้
ทางไม่จะตีนี่เด้อ
อย่าตีกันเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ฝ่ายนะครับท่านเรียนสมคำ
มื้อนี้ตีกันสองรอบค่ะพี่น้อง
ท่านผู้ใหญ่ป่านะครับเออ
จริงๆเขาบอกว่าถ้าตีกันรอบสองเขาจะหยุดเล่นนะ
ใช่ไหม
เขาจะให้เลิกเลยนะ
หายใจ
นี่ตีกันแบบ
ใกล้สิฮอดฟังแล้วนะครับเขาผสมน้ำนาล่ะง่ายๆซะเขาผสม
ตีกันรุนแรงมากเลยนะคะทุกคน
แล้วประเด็นคือตีก่อนฉากที่พี่อ๋อมแอมจะ
น้ำนาแล้วผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับ
ใช่ก่อนฉาก
ออกด้วย
ค่าหมอลำ
ที่ออมแอมจะออกด้วยนะคะ
จบ
เกิดเหตุ
ใจเป็นบริบูรณ์ประทัดเป็นปลาใจ
เกิดเหตุแบบ อันนี้มาก ตีกันก่อนที่ออมแอมจะออกอีก เดี๋ยวออมแอมเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ครับ บริหารเดินมารับเงินเรียบร้อยนะครับทางวัดนวิญญา
ถอดไม่นี่ถุงน่องอ่ะ
ผู้ใดแบ่งยี่สิบแล้วว่าโอ้ยที่ซื้อแล้วมันเฮ็ดปากแต่นอนแล้วว่า
ดูต้นทางให้พี่
เออก็ได้เอาแบบนี้
อย่าเพิ่งเข้ามานะคะ
อลังการงานสร้าง ก็สิเบิ่งบ่ได้อ่ามวนมวนครับขอบคุณผู้นำขอบคุณผู้วัดผู้ว่าขอบขอบคุณผลบานนี้ก็ทอดกฐินแล้วตกมาเลยผมบ่ได้ว่าดอก
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ
ยอดยอดละ
อย่าเฝ้าตกเด้ออีพ่อ
เอาคุณยายปาว่าได้สามพันนะครับเรื่องเงินทอดกฐินนี่อุบไปก่อนเด้อ
เรียบร้อยจ้ะ
เออเดี๋ยวมันสิแจ้งยอดกันเป็นทางการแต่ที่แน่ๆนี่ล้านเตินเลยล่ะครับล้านเติน
เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน
เดี๋ยวจะไปกอดสยามแล้วนะ
นี่นะคะ น้องบีมก็จะมาช่วยงานอ๋อมแอม มาซอยเฮ็ดผมมาซอยรีดผมให้นะคะอ๋อมแอมก็จะ มือได้ได้ติปหมานได้ติปหน่อยก็สิแบ่งให้น้องตามสัดส่วน
ว้าย
อ้าววันนี้ก็แบ่งให้น้อง
ไปแล้ว ขอบคุณคร
หกสิบับาทเป็นค่ากับคงกับข้าวไป
บ อืมก็จะเก็บอีกหนึ่งวัน
วันวันไหนหมานก็ร้อยหนึ่งวันไหนไม่หมานก็ห้าสิบหกสิบดูแลกันไปนะคะ น้องมาเบิง
ขอบคุณพี่น้องเฮานะคะที่
เขาปิดไฟรัดแล้วพี่น้องมันนี้ของเฮา
อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งอกอิ่มทั้งใจพี่น้องนะคะ อ่าสำหรับ บ้านตะกอนนายเฮานะคะบ้านน้องน้อยเฮา ได้มีโอกาสนะคะฉลองศาลาการเรียน
นี่คือ
ด้วย
งานของเรานะคะ
นะคะที่
งานของอ๋อมแอ๋มเป็นแบบนี้นะคะ
นะคะ
ไม่เหนื่อยนะคะ
อลังการ สมราคานะคะถือเป็นหมอลำราคาที่สมที่สุดนะคะที่
โอ้โห ขอบคุณแม่เจ้าภาพค่ะ แม่เจ้าภาพเพิ่นว่าถือว่าเป็นหมอลำที่ สมราคาที่สุดว่าซั่นขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณพี่น้องทางราศีสไลด์นะคะ คืนนี้เราไปเจอกันอยู่ที่รัตนบุรีนะคะ ทางบ้าน บ้านไอเอกนะคะบ้านพี่เอกรัตนบุรี สุรินทร์ ไปเจอกันนะคะ
ค้าขายนะคะเอาบุญน้ำกันนะพี่น้อง
งานแข่งเรือ
ให้โชคให้หมาให้ร่ำให้รวย
บ้านน้องห
นะคะมาร่วมงานกฐินสามัคคีวัดน้ำมองน้อยของเฮา
อย
นะคะอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้นะคะ
ไปเจอกัน
เจริญยิ่งขึ้นไปนะพี่น้อง
เสร็จแล้วจ้า
ยังไม่เรียกอยู่ อ้อมน้อยนะคะถ้าตื่นแล้ว
เมื่อไหร่จะออกจากเต็นท์ฉัน
เสร็จแล้วจ้าที่รัก
ออกมาจากเต็นท์ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันให้อาศัยแค่
เออใช่ใช่
ตอนกลางคืนค่ะเช้ามาไม่ให้อาศัยแล้ว
เช้ามาฉันจะรีบหนีไปเดี๋ยวนี้
ฉันให้อาศัยแต่ตอนกลางคืน เธอจะมาอยู่ถึงเช้าไม่ได้
จะรีบไปเดี๋ยวนี้จ้ะ บ่ลืมสายชาร์จมื้อนี้บ่ลืมสายชาร์จแน่นอน
เห็นแล้วใช่ไหมสีดำ
เพื่อนอย่าลืมรองเท้าออกมานะ
เห็นแล้วใช่ไหมสีดำ
ฮะ ฮะเห็นแล้วครับขอบคุณครับเห็นหาจนหัวหมุน
ตลอด สองสามเดือนนะคะเตรียมงานสองสามเดือนแต่
Good morning
เมื่อวานเขาจะยกช่วย
ว่าวางแผนมาเป็นปี
Good
มันมาเห็น
Good
morning
พี่น้อง
morning มา
อันนี้ฤาษีแปลงกายค่ะ
ความ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นฤาษีแปลงกายนะคะโอ้ยอย่าบอกอะไรนะวันนี้เป็นฤาษีแปลงกายวันแรกนะคะ
ปาล์ม ปาล์ม
รอดูพรุ่งนี้ว่าน้องโนตจะมาในรูปแบบ
ที่ลูกปาล์ม ที่ลูกแกะ
แม่จะมาเอาหอมนี่ไม่ได้
เอาสิเป็นยังที่หอมมาได้
ผู้หญิงกับผู้หญิงหอมกันไม่ได้
เอาก็
หรือจะมาถอ
ก็ฉันเป็นเลสเบี้ยนไงนี่อย่าหอมอย่าหอม
ว้า ว้ายอย่าไปหอม เอ้า
พี่แมมพี่โรคจิต
เมื่อกี้นี่หอมใคร
ภูมิใจนะคะ
ฮะ
แต่เขาโรคจิตนะ
หมู่บ้านเฮาชุมชน
ใช่
พี่แมม
เฮา
นี่แรงมากเป็นโรคจิต
รวมแรงรวมใจ
เดินทางปลอดภัยนะค
นะคะ
บายบายครับเตง
ะ
ผ่านเพิ่มนะคะการ เฮ็ดศาลาการเรียนนะคะสร้างศาลาการเรียนก็ได้พี่น้อง
ใช่ ขอบคุณหมูกระทะอร่อยๆนะคะพี่มิน เขาได้กินอยู่หมูกระทะ
บอกตาดำใช่ปะ
แผนที่สร้างนะคะสำหรับ การก่อสร้าง
อืมกาฟิวผู้บ่าวกินแมว กินแมวอีหลีบอก
บักมี่เนี่ยเอาบักมี่มาสู้
โอ้ ยมากินแมวอีหลีไหม
ขนุนไปไหนบักมี่นะ
บักมี่เอาให้เอาให้นุ้นไปเลย
ได้มาจากไหน
พี่น้องคะเอาแม่มันบักมี่มื้อนี้
โอ้ได้บักมี่จากซองด้วย
บักมี่สองหน่วยเด็ดติบเศร้าบาทฉากแปลงกาย
โอ้ย
น่ารักมากได้บักมี่ได้บักมี่สองหน่วย
บักมี่กับ
ว่าว่าสิปอกกินบักมี่ก็บ่สุก
บักมี่ว่าซุก ที่บ่ได้ต้มซุปซะบ่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทีมงานคุณภาพของเราพี่ม่อนสวัสดีครับ เฮ้ย <laughs> แมนบ่นอแมนบ่นอ ได้บักมี่กับบักมี่บ่สุก
ได้แต่ซองหน่วยมาเลยดีใจนะบอสิมากินน้ำได้หนึ่ง
ก็เลยเอาให้ ทางนั้น ใช่ที่จริงเหรอเราก็ชอบมากเลยนะ
บักมี่ซุปบ่
ขนุนน่ะ บักมี่คือขนุนนะคะพี่น้อง
อ๋อตรงไหนเนี่ย
อ๋อแม่มแบกทั้งเวทีเลยเด้แต่ว่า
สองหน่วยเลยบ่
แม่นแต่อย่าหัวคือหยังนี่เขาเจ้าหัวขวนมาสั่น
ป่าเมารถออกให้เขาเจ้าขนาดพวกมันตันเต็ม
ออกไม่ได้จ้า
ใช่ไหม
ยังมีคนมาข้างหลังเขาอีกอยู่ด้วย
เราจะไปพักที่ไหนกันน่ะ
หน้างานเลยพี่
ไปหน้างานเนาะ
หกสิบกิโลเอง
ใช่ก็ไม่ไกลมาก
หาตัวให้กิน
แต่ว่าอากาศแบบนี้ครึ้มๆมากเลยนะ
กล้องทำไมสวยจังเลย
สวยเหรออ่ะ ทำไมอากาศมันครึ้มๆ
แต่ว่าเมื่อคืนร้อนมากเลยพี่
เนาะ
แล้วพอ
จ๊ะเอ๋
เออ
Good morning ครับพี่สุ
พี่สุพี่สุหิวข้าวจังเขาต้องกินข้าวเช้าทุกวันนะ
Good morning แม่นเขาต้องกินข้าวเช้าเขาจังสิ
แมน
เนียน
เป็นเหมือนกันไหมทุกคน
นอนหลับ
ใช่พี่
กินต้องใช้กิน
ถ้าไม่กินข้าวเช้าแล้วเราจะตื่นขึ้นมากลางเที่ยงน่ะมันไม่โอ
ถ้าเราไม่กิน เราจะตื่นเที่ยง
พี่
เค
แล้วเราก็จะไม่หลับอีกเลย
เพราะฉะนั้นเราต้องกินตอนเช้า
ผมก็นี่ผมไม่ได้นอนเมื่อคืนมื้อเช้านี่
พ่อบอกกินข้าวแม่นบ่
แต่กินแต่มันไม่ได้กินหลายปะนี่ตื่นขึ้นมาประมาณช่วงเที่ยง
แมน มันต้องกิน
ก็นอนบ่ได้
อุ้ยตกใจหมดป๋ามด Good morning ค่ะป๋าม
ป้ายังไม่ตื่นเลย
ด
พี่มดใครหอมแก้มมา
เออป๋ามดเออเออ
ใครหอมแก้มมาเนี่ย
เออป้าไปทำอะไรมา
เออ
พี่มด
บ่บ่เป็นแก้มบ่เป็นปากพิซุเอาเอาดีๆถ้าปากพิซุต้องเป็นสีขาว
เออ
พี่มดใครหอมแก้มมาบอกสิ
เออ มีเรื่องแล้วเช้านี้
ก็รอเนาะป๋าทำอะไรก็ได้
จริงๆนี่เป็นรูปนะ
พี่มดใครหอมแก้มมาบอกตรงมา
อืม
จำไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้
เอามันก็บอกสิก็คนมันหล่อนะ
โอ๊ย บ่เกี่ยวกันเด้อนี่
โมเมนโมเมนโมเมนปากพี่ซูแน่นอน ถ้าปากซูจะเป็นสีขาว
แม่นแล้วว่ะ
แต่มันเหมือนปากหนูจังเลยว่ะ
เอา โอแมนแมนอยู่บ่
โมเมนเนาะ
อ๋อมแอมพูดอย่างนี้ได้ไงวะอ๋อมแอม
เออหรือพระ
แต่แต่ไม่ใช่มึงแน่นอน
เออ หรือพระปิ่นทองแน่ๆเลย พระปิ่นทองแปลงกาย เราต้องไปกินข้าวก่อนนะทุกคน
เอา
บาด
ส่งน้องมาครับ
ผู้ใดอยู่ในก็ออก อันนี้ก้อนหมูออกล้างหมูเด้อพี่น้อง
ท่านมีเราเราฝัน
ครับกับดีๆด้วยครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
แม่แม่สวัสดีจ้าคุณแม่คุณแม่สวัสดีค่ะ อ๋อมแอมครับ คุณแม่ค่ะ
เฮ้ยจะแม่นซื้อ
ครับแม่ อีแม่ป้าสิได้ออกง่ายบ่เนาะเดี๋ยวหนูเอาของไปลงรถก่อน น้องไงอุ่น <laughs> ค่ะกำลังใหญ่ค่ะแม่ อีกหลายคันมากพี่สุ หนูไปถ่ายคลิปก่อนจ้าอีแม่